Do you want to play a shield card?
โอ้ย
Five. Fortune card! My turn. 7. Five. My turn. Double. 12.
โอ้โห
My turn. The power of crystal.
7
6. Oh no!
ชิบหายแล้ว
7.
เป็นไงเจอหมีเป็นไง
Nice. Area has been acquired.
My turn.
You built a landmark.
8ลูก
6.
6ซะงั้น
Select the area to construct 3 buildings.
ก็สวัสดีชาวเกมเศรษฐีญี่ปุ่นด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ fluke TV นะครับ
Double. 6.
เข้ามาเล่นเกมเศรษฐีครั้งแรกนะครับผม เขาจะจบแล้วครับผม อ้าว
Double.
ยอมเข้าไปครับตาแรก ยังไม่รู้เรื่องอะไรกับเศรษฐีญี่ปุ่นเลยนะครับผม
5. Nice. Area has been acquired. My turn. You built a landmark. Double. 6.
ไปไหนผมลืม เอาเงินก่อนเอาเงินก่อน เฮ้ยพ
You win.
อแล้วพอแล้ว
My turn.
2
Double.
เยี่ยม
12. My turn.
แล้วก็8
8.
Oh no!
อย่าเพิ่งรีบจบดิ พี่
Acquire an area. You build a landmark.
ดูกันก่อน เป็นเทพโอดินนะครับผม
9. You lose. 7.
เฮ้ยลูนี้หน้า88ว่ะ พลาด
You built a landmark. 5.
ไม่ทันแล้ว เอาออกไปแล้วครับ
My turn.
2
Double. 10.
เบิ้ล สวย เรียบร้อย
Oh no!
ลาก่อย
Luck next time.
<coughs>
Oh, you almost had it. Welcome.
เพื่อนก็มีน้อย เข้าไปดูร้านค้า ดูเงินดิ เพื่อนก็มีน้อยนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์มานะครับ เป็น หมี ตุ๊กตาหมี ตอนแรกตกใจนึกว่าได้ตัวใหม่เลยครับ ได้ตัวเก่าครับ เดี๋ยวเป็น S บวก ได้มา2ตัวนะครับ แต่ไม่รู้ออฟอะไรอ่านไม่ออก โอเคนะครับผม เศรษฐีญี่ปุ่นก็น่าเล่นอยู่นะครับ เหมือนไทยนั่นแหละครับผม มาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ พวกกิจกรรม มันมีอะไรเนี่ยเงิน ไม่รู้หาได้จากไหนนะครับผม ตรงนี้เป็นอีเวนต์เล่น ต่างๆ อันนี้น่าจะเป็นลาย หรือไม่ก็อันนี้น่าจะเป็นคูณ5หรือเปล่า อ่านไม่ออก ตอนแรกตกใจมาก นึกว่าได้จีใหม่นะ ดันได้จีเก่า นี่ครับ จีใหม่หมี 60% นะจ๊ะนะจ๊ะ ของเก่าเท่าไหร่ไหนวะของเก่าแป๊บนึง จี้พวกนี้ก็มีแตกต่างกันไปนะครับ อ๋ออันนี้มาแล้ว ไอแดงคริสตัลของไทยยังไม่มามั้ง น่าจะใช่ ไหนว่าจี้หมี หมีน้อยหมีน้อยตัวเก่านะตัวเก่า นี่ 40% อันนี้มากกว่า 2 มากกว่า 2% นะครับ อันนี้มากกว่า 2% หาได้จากไหน จากการสุ่ม สุ่มถ้าคุณดวงดีก็ เผื่อได้ A เนาะ ดวงไม่ดีก็ได้อย่างเงี้ย B ล้วน แล้วก็เอาไปแลก แลกนี่นะได้นะครับ มีให้แลก นี่นะครับ ตามนี้ เปิดกล่องนี้ดีมากเลยอะ ได้เป็น S บวกเลย บางคนอาจจะได้ S ธรรมดานะครับ ของผมนี่ได้ S ทั้งสองอัน อันนี้เป็นสะสม A บวก 10 ชิ้น โอเคตามนี้นะครับผม เล่นอีกสักตาหนึ่งนะครับ การเจ็บ ลุยลุยลุย
Welcome.
เพื่อนมีน้อยมากเลยอะ
Start. Let's see who goes first. Yes, you go first.
ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ แต่โหดอยู่อะ
My turn. Double 8.
เบิ้ล8
Double 10. 5. My turn. 10. Fortune card.
อันนี้เข้าเกมมาได้เลยนะครับ
4.
หมวด
You build a landmark. My turn. Double.
เบิ้ล6ซะงั้น เยี่ยม
My turn. You build a landmark.
10
Double 10. Do you want to play a shield card? Oh no! Acquired area. My turn. You build a landmark.
เบิ้ล4ดีกว่า เบิ้ล 12
Double 12.
โอเค
4.
เฮ้ย ได้หมี ล่วง กูไม่ให้ มึงหรอก
My turn. Double 4. My turn.
7
5.
เอา5อีก เอาดูดดีกว่าค่ะ
Select the area to set up magnet. My turn. Double 4.
เอาโดนดูดแน่ หายแล้ว
My turn. Do you want to play a shield card?
อุ้ย
No. Played.
มีกักขังด้วย กูเห็นมีทุกตัวเลยวะ
11. My turn.
เราไม่ยอม
Oh no! 8. My turn. Double.
เพื่อนไปเพื่อนไป
My turn.
2
9.
นายไม่มีตังค์
10.
ไม่ตกแรงมากมั่งเลยอะ
Fortune card. My turn. 4.
โอ้โหของเขาแบนออกรัวๆ
My turn. You build a landmark.
เยี่ยม
Double. 2.
เราก็ออกครับ
My turn. You build a landmark.
4เยี่ยมครับ
4.
ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
Select the area to construct landmark.
ได้ครับแลบลิ้น
I'm a master.
โอเคนะครับผม
Greetings.
โอเคครับ ของไทยเนี่ยเป็นลูกบาศก์ดอกนะ อันนี้เป็นลูกบาศก์ลิง อันนี้ลูกเต๋ามาใหม่ ของเศรษฐีญี่ปุ่นนะ ของไทยมาตั้งนานแล้วนะ นี่อันนี้ลูกเต๋าเนี่ย ลูกเต๋าชาวนา สุดยอดไปเลย นี่ลูกเต๋าโดยเท่งั้นเลยนะครับผม ก็จบเพียงคลิปเป็นเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ครับ